คือโรงพยาบาลพนมดงรักนะคะคุณผู้ชมคือในพื้นที่เนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้าไปทำข่าวแล้วต้องเข้าไปหลบระเบิดนะคะคุณผู้ชมที่โรงพยาบาลพนมดงรักเนี่ยมีระเบิดลงทั้งหมดสองลูกเข้าคลานเข้าไปเขาบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นใต้ตึกอุบัติเหตุค่ะมีทหารมีกู้ภัยเข้าไปหลบด้วยแล้วก็มีเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้น
ครับ
ลงตรงนี้นะคะใกล้ๆเอง
คือตามรายงานบอกว่าเสียงดังมากๆ
ประมาณร้อยเมตร
เดี๋ยวลองฟังบรรยากาศตอนที่ผู้สื่อข่าวเขาถ่ายภาพมาไว้หน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ลงหน้าโรงพยาบาลเลย
จุดนี้คือใต้ตึกอุบัติเหตุนะคะ
คานจะใต้ตึกเนี่ยนะ ข้างในไหน อุ้ย เข้าได้ไหมลูก
พี่โอภาสพี่โอภาส คานหมอบต่ำมามาที่ตึกข้างรถกระบะทหารเลยพี่ ระเบิดลงเมื่อกี้
เถอะไปข้างในลูก
ที่ที่
คุณป้า
ขยับมาฝั่งนี้อีกนุนุนุนี่นี่มามาตรงนี้เผื่อมันรอดมาจากฝั่งนี้
อ่ะคุณผู้ชมคะตรงจุดนี้คือบริเวณใต้ตึกอุบัติเหตุนะคะก็จะเห็นว่ามีทหารแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาหลบด้วย
โอ้โห ครับ
เนี่ยจะเห็นว่าทหารอยู่ตรงบริเวณตรงนี้แล้วเมื่อสักครู่ที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยถ่ายภาพนะคะ
ครับ
ต้องลงไปบริเวณใต้ตึกนะคะอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยนะคะอย่างที่คุณดีมได้เล่าว่ากัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามา
ครับ
บริเวณตรงข้ามกับฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนธมประมาณสองร้อยเมตรและนี่คือภาพที่เราเบลอเอาไว้เนี่ย
เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเราไม่อยากเห็นเลยภาพแบบนี้คุณผู้ชมแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่เราอยากจะให้เป็นครับมันเกิดเหตุร้ายขึ้นนี่เป็นภาพที่ชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ครับ
ที่บ้านโจกค่ะ
ใช่
บ้านโจกหมู่สองตำบลด่านที่มีลูกปืนนะคะลงมาที่บ้าน
โอ
ขอ้งนายสุธีนะคะแล้วก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสสามรายหนึ่งในนั้นคือเป็นเด็กนะคะที่ใส่เสื้อสีแดงแล้วก็น่าจะเป็นคุณยายเนี่ยอุ้มอยู่ด้วยนะคะ
ย ใช่เมื่อสักครู่นะครับที่เจ้าหน้าที่เขาเอาไปอะฮะเป็นเด็กเป็นเด็กน้อยเนี่ยนะฮะแล้วก็นี่เป็นภาพที่บ้านของชาวบ้านเนี่ยแหละครับที่บ้านโจกเนี่ยแหละครับขอต้องขออนุญาตเบลอภาพจริงๆเพราะว่าภาพนี่นะครับมันเต็มไปด้วยกองเลือดเนี่ยเต็มบริเวณหน้าบ้านเลยคุณไหนแน่
ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเดียวกับที่กองทัพ ภาคที่สองนะคะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
ได้ได้โพสต์ภาพแล้วก็กองทัพบกเนี่ยได้ประนามความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่กัมพูชายิงเข้ามาในฝั่งไทยแล้วทำให้มีชุมชนและมีราษฎรได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามรายนะคะ
ใช่ เมื่อกี้พูดถึงโรงพยาบาลพนมดงรักใช่ไหมครับคุณหน่อยแน่คือในเพจกองทัพภาคที่สองเนี่ยได้รายงานมาล่าสุดเมื่อตอน
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ กัมพูชาเนี่ยโจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักนะครับแล้วก็มีประชาชนเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางกองทัพภาคที่สองรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับรวมทั้งขอความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ศรีสะเกษสุรินทร์หรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับขอความร่วมมือนะ พี่น้องประชาชนนะครับก็คือเข้าใจว่าอยากจะรายงานจริงๆแต่ว่าทางกองทัพขอความร่วมมืองดการไลฟ์สดสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไว้ก่อน
ค่ะพูดถึงในพื้นที่พนมดงรักนะคะโดยเฉพาะโรงพยาบาลข้อมูลการให้สัมภาษณ์ของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ
นะ ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้พูดถึงว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมทั้งสองโรงพยาบาลคือในพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักและโรงพยาบาลกาบเชิงซึ่งอยู่ในพื้นที่ได้มีการอพยพผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลในเมืองแล้วค่ะ
ครับ
โดยโรงพยาบาลพนมดงรักมีขนาดสามสิบเตียงค่ะย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลอื่นสิบเก้ารายและให้กลับบ้านสิบเก้ารายส่วนที่โรงพยาบาลกาบเชิงมีขนาดหกสิบเตียงนะคะได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยจำนวนห้าสิบหกรายค่ะรวมถึงตอนนี้นะคะทางสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ประกาศยกระดับภาวะฉุกเฉินระดับสองแล้วนะคะและในสัปดาห์นี้คือทางคุณสมศักดิ์เองบอกว่าถ้ามีเวลาก็จะลงไปเยี่ยมในพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่
ครับ ครับ
เกิดเหตุปะทะกันนะคะ
ครับนะ
เรียกว่าเป็นช่วงแรกเลยเพราะว่าเปิดฉากเข้ามาตามเมืองทมในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์
โอ้โหตั้งแต่ ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะคุณผู้ชมครับ